ทอมแม่งได้คำยากทุกครั้ง
อ่ะ
เริ่ม
ก่อน
เริ่ม Smile my boy. อะไร ดวงของกระผม มันจะแย่ขนาดนั้นเชียวหรือ ไม่ก็เริ่มถ่ายเลยช่วงแรก
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราลงเมื่อไหร่อ่ะแล้วก็โปรโมท
ก่อนเช็คแล้ว
คอนเสิร์ตได้ไหม
โปรโมทแขกได้แต่มันยังไม่รู้ว่าแขกเป็นใคร
ที่2 ตุลา
เพราะว่าตัวเองยังไม่รู้เลย
และเราอยู่กับคำต้องห้ามกอล์ฟ พิชญะ
นี่เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้ว
อ๋อโอเคครับ มันเหมือนแบบว่าหลังกล้องเมื่อกี้ก็เริ่มแล้วอันนี้ก็เหมือนเริ่มแล้วก็เลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเราถ่ายไว้เผื่อว่ามีใครหลุดหรือไม่ให้เราแฉ
โอเค
ขอแนะนำกอล์ฟ พิชญะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ทำไมเขาต้องอยากได้ซีนในสิ่งที่ผมพูดไปแล้วอะเขาอิจฉาผมหรือเปล่า
ผมก็ไม่ได้อยากได้ซีนคุณมากหรอกคุณทอมอะโวคาโดบุ๊ก
เติมเอสด้วยครับมีหลายเล่ม
บุ๊ก
นี่วันนี้ขออนุญาตให้ทอมทอมเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วกันนะเปลี่ยนแบบเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนเป็นกลิ่นบ้างเปลี่ยนกลิ่นบ้าง
บรรยากาศ เปลี่ยนกลิ่น
วันนี้นะครับเราจะมาอยู่ผมต้องพูดว่าอะไรวะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นอ๋อ
พูดกับก๊อฟแบบเรื่องช่องของก๊อฟก่อนก็ได้
เรื่องซ่อง
ว่าก๊อฟกำลังมีงานพิเศษ
ก็มีเยอะครับ
ครับผม
ลองดู
ให้แก้เลยเรื่องซ่อง
คุณก๊อฟครับ อะไรนะครับเอาสอนจะรอบสักรอบสักรอบสักรอบ
อะไรนะ อ๋อเรื่องซ่องก็มีเยอะครับเรื่องช่องเนี่ยแก้ให้เขาหน่อย
อ๋อคือพอฟังปั๊บก็ไม่รู้จะแก้ตรงไหนเลยก็ถูกแล้ว
ไม่พูดได้ใช่ไหมเรื่องเมื่อกี้พูดออกมาแล้วนะพูดเองต้องตัดทิ้งเปล่าต้องเคลียร์กันก่อน
อ๋อ ไม่ต้องตัดครับได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ผมพูด
อันนี้เขาพูดเองนะผมไม่เกี่ยว
ปกติไปที่ไหนครับ
ไม่ไปไม่ได้ไปอะ
ในช่อง YouTube Content เนี่ยมีอาหารบ้างไหม
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
แล้วตอนนี้ทำอะไรเป็นพิเศษ
ถ้าล่าสุดทำหมอกับพี่ชายจะเป็นราเมงทุเรียนพอดีไปเห็นใน TikTok มาเขาต่างประเทศเขาทำก็เลยแบบอยากลองทำซื้อทุเรียนมาเฉาะเฉาะเฉาะแล้วก็แบบเอาไปปั่นแล้วก็ใส่ทำน้ำซุปเองนะต้มน้ำซุปเองเอาหมูมาต้มตั้งแต่ตอนกลางคืนอ่ะ5
ครับ ครับ
ชั่วโมง
แล้วอร่อยไหม
กินได้แต่ก็แล้วแต่คนถ้าคนชอบทุเรียนก็โอเค
นั่นแปลว่าปกติเนี่ยคุณก๊อฟก็ชื่นชอบการทำอาหารอยู่แล้วด้วย
ทำบ้างทำบ้างครับ
ครับผมซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้เกริ่นมาแล้วนะครับว่าคุณก๊อฟเนี่ยชื่นชอบการรับประทานอาหารครับการชอบการทำอาหารด้วยถ้าพูดถึงการทำอาหารให้อร่อยนะครับเราก็มักจะนึกถึงการใส่ผงนัวผงอร่อยครับเพื่อชูรสชาติและผงชูรสที่เรารู้จักกันดีก็คือ ajinomoto นี่เองนี่คุ้นเคยอยู่คู่ครัวไทยกันมานานนมมากนะครับและวันนี้ครับเราอยากให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่า ajinomoto เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ผงชูรสอย่างเดียวแบบที่หลายคนเข้าใจนะครับยังมีอะไรอีกครับพี่เหว่ง
เพราะ ajinomoto นะครับใช้ความเชี่ยวชาญและองค์ความรู้ด้านกรดอะมิโนมาพัฒนาสินค้าเพื่อส่งเสริมนะครับคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ออกมาเป็นสินค้าทั้งหมดที่ว่าวางอยู่ตรงนี้แล้วครับนี่
อย่างแรกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับก็คือผงชูรสนั่นเองครับที่มาจากกรดอะมิโนชื่อว่ากลูตามิกครับช่วยเสริมรสชาติอูมามิช่วยลดปริมาณการบริโภคเค็มครับ
ผลิตภัณฑ์ที่2นะครับอะมิโนไวทัลนะครับที่เป็นกรดอะมิโน BCAA ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและลดอาการกล้ามเนื้อล้าด้วยครับ
และผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะครับก็คืออะมิโนมอฟที่นำกรดอะมิโนชื่อว่าลิวซีนภาษาจีนก็คือลิวซิน กรดอะมิโนที่ชื่อว่าลิวซีนนะครับมาใช้เพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเสริมประสิทธิภาพการเคลื่อนไหวและลดภาวะการสูญเสียมวลของกล้ามเนื้อนี่
เห็นว่าจะมีคอนเสิร์ตดิ
แล้วคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ต
เขาแย่งผมหมดเลยอ่ะเขาแย่งบทผมหมดเลยอ่ะ
ช่วงนี้จะมีคอนเสิร์ตนี่
ใช่ครับคอนเสิร์ตวันที่2ธันวาคมครับ
ใช่ไหม
Bounce to the Future Golf Mike
นี่
มีแขกรับเชิญพิเศษในคอนเสิร์ตไหม
มีครับตอนนี้ที่เปิดไปแล้วก็มีG Junior เป็นวงที่แบบว่าเหมือนโตมาด้วยกันเป็น
วงญี่ปุ่น
trainee วงไทยครับ
วงไทยพี่
Grammy Junior
เหว่งไม่ทันหรอก
จีจูเนียร์ไม่ญี่ปุ่นเหรอ
อันนั้นจอห์นนี่จูเนียร์อันนี้ G Junior แล้วก็มีพี่แซมพี่แบงค์
อ๋อแซนแบงค์ไอ้ก๊อฟ
โอ้โหอยากร้องเพลงขึ้นมาเลยแต่กลัวติดลิขสิทธิ์
อยากเหมือนกัน
อ่ะไม่ได้ลองดิ
อย่าเลยครับบนคอนเสิร์ตผมยังร้องไม่ได้เลยครับ
อย่าเลยพี่เหว่งส่งเข้าเกมหน่อย
เกมสตาร์ท1 2 3 ทอม
เรามาพูดเรื่อง
พี่เหว่งหิวไหมพี่เหว่งหิวไหม
เดี๋ยว ตั้ง topic ก่อนทุกคนเอาเรื่องนี้แหละ
หิวไหม
ปิกไหมโอเค
หิวไหม
อยากอาหาร
พี่อย่ามาหลอกผมอยู่นี้
เราพูดถึงเรื่องของอาหาร
พี่เหว่งใช่อยู่บนนี้ไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับตอนนี้เราพูดถึงเรื่องอาหาร
ได้แล้วคุณก๊อฟหิวไหม หิวไหมครับ
หิว
หิวอะไรหิวอะไร
อ๋อ
กล้วยอยากกินกล้วย
ฮะ
ไม่ได้
เป็นนักเทนนิสเหรอ
แล้วพี่เหว่งชอบกล้วยไหม
ปกติพี่รับประทานกล้วยบ่อยมากครับคือกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าพี่ชอบมากครับ
อ๋อ ครับพี่เติ๊ดแล้วครับพี่เติ๊ดชอบกล้วยไหมครับ
ผมชอบกล้วยมากครับ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันหอม
โอ้ย
ทอม
ครับ
ปกติเนี่ยทอมกินเคยกินข้าวมันไก่ไหม ข้าวมันไก่ไหมทำไมตายแล้วทำไม ก็อยากจะพูดอ่ะ ก็เกมที่แล้วผมได้ศูนย์ผมจะเอาศูนย์อีกผมรู้ว่าทุกคนอ่ะเห็นได้ผลมาที่ศูนย์แล้วทุกคนจะดีใจ
พี่เติ๊ดชอบกินอะไร
คุณทอม ชอบกินข้าวมันไก่ไหม
ก็กินได้อร่อยดี เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
ปกติพี่จะหิวข้าวเวลาไหนครับ
เที่ยงครับ
เวลาเที่ยง
แล้วก๊อฟล่ะครับหิวข้าว
ไม่มึงไม่ได้ฆ่ามันอ๋อถือว่าได้นี่หว่าเพราะมันสวน
หลอกให้คุยไงฮะ
คำบนหัวคำว่าอะไร
ถ้าตอบถูกได้คะแนนเพิ่ม
ถ้าตอบถูกได้แต้มหนึ่ง
อ๋อจริงเหรอ
ตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่ง
โอเค
เหลืออีกหนึ่งเป็นสองแล้ว
ลองวิเคราะห์จากที่คนถาม
ตอบแต่ได้ครั้งเดียวครับ
ทายได้ทีเดียว
ได้ครั้งเดียว อิ่ม
เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้ตอนซ้อมมันไม่เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนตอนซ้อมเนี่ยพี่เป็นห่วงก๊อฟมากเลยนะครับ
แต่ว่าตอนซ้อมกับตอนจริงนี่พี่เหว่งเหมือนกันเลยนะ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้
แหมเอิดเลยนะเอิดเลยนะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่ผมคาดเดาจากว่าแต่ละคนมีเรื่องหิวไงมีเรื่องกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรนอกจากแบบหิวอิ่มมันก็ต้องอิ่ม
โอเค พี่เติ๊ดพี่เติ๊ดครับ
พี่เวงพี่เวงพี่เวง
อย่า
หยุดหยุดหยุดไอ้ก๊อฟหยุดหยุด
พี่เวง พี่เวง
ปล่อยครับปล่อยเขาปล่อยเขา
พี่เวง
ทอมยาทอมยา
หยุด
พี่เวง
ทอมเฮ้ยห้ามเก็บเขามันง่ายไป
พี่เอกคือ
ขอครับ อะไรครับ
เราต้องพูดเบาๆให้เขาถามว่าอะไร
เฮ้ยผมไม่อยากให้พี่เหว่งได้ศูนย์แล้วอะสงสาร
เฮ้ยกูจะร้องไห้จริงๆนะเนี่ย
ก๊อฟครับคิดว่าเอา
พี่ครับรู้ไหมว่าทำไมพี่เขาออก
ตรงๆเลยนะ เพราะ
พี่เติ๊ด
กาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณก๊อฟคิดว่าผมเป็นคนยังไง
โอ้ไม่น่าพูดหรอกมั้ง
เฮ้ย
เป็นคนตลก
เฮ้ย
คิดไว
เฮ้ยยังไงอีกพูดมาอีกพูดมาอีกเยอะ
มันโกหกไม่เป็นนะ
พี่เป็นคนที่ตัวแบบ บึกอะพี่ปกติพี่ยกเวทไหมครับยกเวท
บ้างแล้วคุณก๊อฟทำยังไงบ้างเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
บ้าง
ถามว่าทำยังไงบ้าง
อ๋อ
อยากรู้เคล็ดลับของคุณก๊อฟบ้าง
ไม่ค่อยยกเลยครับไม่ยกเวทส่วนมากจะเป็นวิ่ง
ครับ
วิ่ง cardio ครับ
ครับแล้วการดูแลผิวพรรณยังไงบ้างดูแลผิวพรรณหน้าตา
ทาครีมบ้างตอนกลางคืนนะ
อ๋อทาทำไมต้องทา
ทาให้มันซึม
อ๋อทาให้มันซึม
กูเนี่ยซึมไปหมดแล้ว
คำนี้ยากมากเลย
ทอมโชคดีนะมีแต่คำยากๆ
เหรอโอ้ยผมยังได้เลย
ดูผมกับพี่เหว่งสิคุณผู้ชม
เพราะอะไร
ต้องถามว่าพี่เหว่งกับพี่เติ๊ดเนี่ยใครหล่อกว่ากัน
สูสีครับสูสีครับ
เฮ้ยวิเคราะห์จากอะไรวิเคราะห์จากอะไร
ความ charisma ของเขาครับ
โอ้ย
ทำไมไม่ยกตัวเองเข้ามาด้วยอะ
รู้แล้วนะ
รอครับ
ยกตัวเองเข้ามาด้วย
แล้วพี่เป็นไง
พี่เป็นคน
พอดูได้ไหมถ้าเทียบกับพี่เหว่งพี่เติ๊ด
ได้ครับ
โอเค
เมื่อก่อนอยู่แม่น้ำโขงนะตัวเนี้ย
จริงเหรอ
นั่นปลาบึก เฮ้ย ล่ำ จริงปะเนี่ย
จริงบ้าเลย
อ้าวอุ้ย
คำว่าอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือพอ
หยุด
อย่าพูด
แปะปั๊บ
พี่เองอย่าพูด
หยุด
พี่เองอย่า
พี่เอง
อยู่เฉย
คือพอเห็นปั๊บ
โอเค ดวงของกระผม มันจะแย่ขนาดนั้นเชียวหรือ
ทอม
ครับ
เร็วๆนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตของก๊อฟไหม
มี
คุณอยากไปดูอะไร
หางเครื่อง
พี่ว่า
ก๊อฟ
อะไรเหมือนพี่
น้ำตาน้ำลายเลือกอะไร1 2 3เลือกระหว่างน้ำตาน้ำลาย1 2 3ตุ่มตำตุ่มตำตุ่มตำ เร็วเร็ว ระดับก๊อฟไหมแล้วต้อง เรียกน้ำตาลน้ำลาย
น้ำตาลน้ำตาล
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ได้จับแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอให้บัตรหมดขายดีๆเต้นคอนเสิร์ตนี่เล่นกันกระหึ่มกระหึ่มทุกคนนี่ออกมาแซ่ซ้องยินดี
ครับ สาธุโอเคสาธุโอ้โห
พลังใช้พลังเยอะมากกับการกำจัดคุณก๊อฟเมื่อสักครู่นี้
ทอม
ครับพี่
แอนเจอรี่
เฮ้ย
ตายแล้วพูดไม่ได้
อ๋อตายแล้วโอเค
คอนเสิร์ตของก๊อฟแล้วก็ไมค์
ครับ
ไปดูอะไร
ดูจีจูเนียร์ไง
จีจูเนียร์
ครับ
ขึ้นมา dance 9เพลง
อ่ะ
ดนตรีเล่นไป3เพลงเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
ก็งง ผมก็จะงงผมจะขอไว้บอร์ดแล้วทำได้ดี
จีจูเนียร์
ครับ
ขึ้นไปบนเวทีกับกอล์ฟ dance ไป4เพลง
เฮ้ย
ล้มไป1เพลงเกิดอะไรขึ้นกับดนตรี
อ่ะฮะยังไงนะเอาแต่คืองงจริงแล้วผมจะขอไว้บอร์ดแล้วล้มล้มลุกลุกเหมือนกูเลย เราเล่นต่อกรกันไหม
โอเค
มาวันนี้ทำไมดูเมื่อย
ก็กูเฉื่อยตั้งแต่เช้าว่าไงเติ๊ด
ต่อไม่เป็น
เต้นไม่ปอ
ครูทอม
เฮ้ยเลิกเป็นครูแล้ว
เอาไม่เป็นกรแล้วครับ กำลังตั้งใจฟังอยู่เลย
ไอ้เติ๊ดมันแต่งไม่เป็น
ไม่ไหวแล้ว
ผมถามคุณตรงๆดนตรีไทยกับดนตรีสากล
ครับ ครับ
ชอบอะไร
ของฝรั่ง ของฝรั่ง
ไอ้ทอมแต่งกลอนกูต่อดีกว่า
ครับพี่เหว่ง อ้าวได้
นี่นี่นะนี่นะนะนี่
นี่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 จนเหนื่อย
ต่อไม่เป็นคืออะไรอะต่อไม่เป็นอะ
อ่ะต่อแทนพี่เติ๊ดครับ
เห็นกีตาร์เอามาถือเล่นเพลงรัก
ให้ประจักษ์รู้กันไปในทุกถิ่น
เอามาดมดมดมนั่นมันตีน
ยังไม่ชินอีกหรือพี่ตีนผมเอง
โอ้โหจบไปแล้วครับ
คราวหน้าขอกรบ้างได้ไหมอยากทำ
ได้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 
ได้ ถ้ามึงมาได้ถาม วิ่งเหนื่อยจริงด้วย
แล้วอะ
กูนึกในใจว่าเหนื่อยหรือเปล่าวะ
สนุก
ไอ้ทอมคำว่า
เพลง
กูรู้มึงจะรู้
พี่เหว่งกล้าพูดไหมอูมามิกล้าไหม พูด
อูมามิ
โอเค
เฮ้ยอยากแต่งกลอนยัง
อยากครับพี่เริ่มเลยครับพี่ครับ
อ่ะเริ่มที่มึงก่อนอ่ะเกี่ยวกับกรดอะมิโนอ่ะ
แล้ว อะมิโนโอ้โหยากเลยมันต้องมีคนมาต่อ
ผมขึ้นให้ผงนัวเราลัวละเลงลิ้น
เมื่อกี้พูดว่านะครับ
ผงนัวเราลัวละเลงลิ้นตามมึง
อะไรนะ
ผงนัว เราลัว
ละ
ละเลงลิ้น
เลงลิ้น
เมื่อได้กลิ่นหอมหวนชวนโหยหา
โอ
โอ้
เฮ้ยไพเราะจังเลยอ่ะ
ชวนโหยหากลิ่นมันโชยโบยบิน
เดินเข้ามา
เดินเข้ามา
เดี๋ยวนะโบยบินแล้วเดินเข้ามา
โบยบินเดินเข้ามาอะมิโนผงหนาๆเคลือบลิ้นก็คงดี
อ๋อ
พี่เหว่ง
รสชาติไหนที่ให้
เล่นอีกเหรอ
ใครกินเลือกอย่ามา กูจะพูด กูอีก ทำไมมันไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยอ่ะทำไมอ่ะ
แล้วจังหวะตายโคตรตลกเลย
เป็นไง
เพราะว่า ก็คำว่าก็ในภาษาไทยก็ไม่ได้แปลว่าหยาบมันเป็นแค่การเข้าไปแทรก
ครับ
โอ้ยคนว่าผมพูดหยาบเยอะผมก็พยายามพูดดีๆ
ครับผม
คุณดอม
อะไรครับพี่เติ๊ด
ajinomoto คืออะไร
ajinomoto ก็คือผงปรุงไง
ก็แค่นี้เอง
อะไรอ่ะ
ก็แค่นี้เอง
โอ้ย ตอบสู้สู้
ตอนนี้แล้วความรู้สึกเวลากินเข้าไปเมื่อกี้ที่กินคือมันเป็นไงบ้าง
ก๊อฟ นัวอร่อย
มันไม่มีรสชาติอื่นที่มันรู้สึกแบบว่าแบบ มันทำไม
อูมามิก๊อฟอะมิโนคืออะไร
เคยได้ยิน ตอนเรียนว่า amino acid อะไรอย่างเงี้ยครับไม่แน่ใจว่ามัน
Acid แปลว่าอะไร
แบบกรดอะมิโนปะ
ไอ้ก๊อฟตายแบบซอฟๆเลย
ตายแล้ว
ทำไม
When you said acid อะคิดว่า you know แล้วนะ
เฮ้ยดวง
ฆ่าตัวเองนะ
รสชาติ
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้แย่แล้วว่ะวันนี้ได้ที่ได้บวย กูได้ที่โหลแน่เลยอ่ะเดี๋ยวตามใช่ปะ
โอเคละ พอแม่งได้คำยากทุกครั้ง
อ่ะ
เริ่ม
ก่อน
เริ่ม Smile, my boy. อะไร ดวงของกระผม มันจะแย่ขนาดนั้นเชียวหรือเคยกินข้าวมันไก่ไหมข้าวมันไก่ไหมทำไมตายแล้วทำไม อะไรครับ กูจะพูด เฮ้ยกูไม่เล่นแล้วแบบเนี้ย ทำไมแบบนี้อ่ะทำไมอ่ะดวงมันเป็นอะไรวะเนี่ย เกินไปแล้วเนี่ยโอ้ ย
ปกติชอบไปเที่ยวไหนครับ
ไม่เที่ยว
สวนเลยสวนเลยสวนเลย
ไปทัศนศึกษาอะไรบ้างไหม
แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
ขามัน
เงียบเงียบ
ก๊อฟเรานั่งจากบ้านมาที่เนี่ยเรามีผ่านวัดอะไรบ้างไหม
What do you mean เป็นยังไงล่ะ
นอกจากวัดแล้ว
ผมตอบยากว่าคำถามผมอะ
ผ่านโรงพยาบาลอะไรบ้างไหม
ผ่านทางบ้าน
What do you mean?
When you nod your head yes.
ผมไม่ก็กลัว ผมก็กลัว คุณก็ผมอะแล้วครับคุณยากด้วยเอางี้คำผมยากไหม
เหรอขนาดนั้นอ่ะ ผมว่าธรรมดามากเลย
งั้นลองดู
พี่เติ๊ดครับ
ครับ
ปกติพี่ชอบอ่านหนังสือของสำนักพิมพ์อะไรครับ
Avocado Books
ทำไมครับ
ได้ความรู้
ครับ
สนุก
จริงครับ
ทอม
ครับ
อยากคุยเรื่องอะไร
อยากคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ของเราดีกว่า
ได้
พี่เติ๊ดชอบอะไรที่อยู่ตรงนี้บ้าง
กรดอะมิโน
ครับทำไมชอบกรดอะมิโน
เชี่ยคำมึงยากกูจะเล่นยังไง
เฮ้ยมันไม่มีอะไรยากเกินความ อะไรอ่ะจริงปะเนี่ยโอ้ย
Sunrise.
โอ้ยโอ้ ย
Smile, the worst is yet to come.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
บอกแล้วว่าคำมันยากไง
โอ้ย
พี่เติ๊ดคำว่าอะไรครับ
ซอง
ไม่ถูกครับปิดคลิปเลยดีกว่า
เราต้องอยู่ได้อย่างมีความหวังครับพี่เหว่ง
ใจเย็น
โอ้
นับคะแนนนะ
ผมเนี่ยนั่งนับคะแนนทุกคนอยู่
ครับ
ปกติผมเลยเสียสมาธิจากการนับคะแนน แต่คะแนนไม่สำคัญนะครับแต่ผมนับ
อ้าวคุณก๊อฟครับวันนี้มาเล่นเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ครับ รู้สึกเป็นเกมที่แบบว่าได้ใช้สมองมากครับหมายความว่าแบบมันต้องคิดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เราต้องคิดแบบว่าพยายามให้เขาพูดคำอะไรแบบนั้น
แต่ว่ามันเป็นดวงเนาะ
พอแพ้ไงถึงบอกว่าเป็นดวง
ไม่ใครพูด
พี่
วันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจาก ajinomoto นะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกรดอะมิโนทำให้เราได้รู้ถึงประโยชน์ของกรดอะมิโนมากขึ้น
ย้ำอีกครั้งนะครับ ajinomoto ไม่ได้มีแค่ผงชูรสแต่ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาจากกรดอะมิโนซึ่งมีความสำคัญต่อร่างกายครับช่วยให้อาหารอร่อยขึ้นและยังช่วยเสริมให้ฟังก์ชันต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อ well-being ของเราทุกคนด้วยครับ
ใครนะครับไปดูคอนเสิร์ตชื่ออะไรนะจีจูเนียร์
ไม่ใช่
จริง
กอล์ฟไมค์ Bounce to the Future 2 ธันวาคม Impact Arena ครับฝากด้วย
แล้วก็ฝากช่องกอล์ฟพิชญะด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
วันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการคำต้องห้ามสวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา